สบายดี สบายดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเลย บ่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศเนาะ ฝากสบายดีแล้วก็สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ มื้อนี้น้องลี่ก็มีคลิปดีๆ ที่ได้จากพี่ FC ทางฝั่งไทย เพิ่นได้ส่งมาให้น้องลี่ทางเฟซบุ๊กเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นบอกว่า น้องลี่นำคลิปมานี้ นำคลิปนี้มา reaction ให้หน่อย อยากให้คลิปนี้แบบทั่ว อยากให้คนหลายๆ คน คนทั่วโลกได้รู้ว่า ยังมีคนแบบนี้อยู่นะเนาะ แล้วน้องลี่ก็เลยคิดว่า มันก็แม่นเด้ทุกคนเนาะ น้องลี่ก็อยากนำเอามานำเสนอพี่ๆ FC เนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะ ได้เป็นคลิปเกี่ยวกับคนต่างชาติเนาะทุกคนเนาะ ก็คือ <coughs> มีคนต่างชาติผู้หนึ่งเนาะ เพิ่น น้องลี่ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นคนประเทศใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นหั้นเป็นครูมาสอนอยู่ไทยเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้โดนเติบละ 9 เดือน 10 เดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เป็นครูที่มาสอนอยู่ไทยเนาะ แล้วก็แบบเป็นแบบนักท่องเที่ยว แล้วก็ไปเที่ยวทั่วไทยซี้นะเนาะ เพิ่นก็ แล้วก็แบบอาศัยอยู่ประเทศไทยซี้นะเนาะ แล้วมื้อหนึ่งหั้นเพิ่นหั้นได้เที่ยวไปทางใต้พุ้นเบาะ แล้วรถเพิ่นหั้นเกิดมีปัญหาซี้เนาะ แล้วก็เลยว่า มีอ้ายสองคนหั้นได้ช่วยไว้ เดี๋ยวรายละเอียดจั่งใดเฮาไปเบิ่งอยู่ในคลิปเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งน้องลี่มาเอาคลิปนี้มาเผยแพร่ก็เพื่ออยากให้แบบคนแบบนี้เฮาก็ควรแบบอยากสนับสนุนเนาะ อยากให้ฮู้ว่าแม่นผู้นี้ผู้นี้เด้อที่ช่วยเหลือเนาะ แบบหรือแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าแบบเจอคนที่บ่ดีกะ คนนั้นกะสิแบบฉวยโอกาสซี้นะเนาะทุกคนเนาะ แบบทุกๆ ประเทศก็ย่อมมีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะ คลิปนี้ก็เลยว่าอยากมานำเสนอเนาะ คนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคนดีของสังคม สังคมต้องการซี้แหละเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามีแบบคนแบบนี้อยู่ในโลกแบบ 80% นี่คือโลกเฮาคือสิน่าอยู่หลายขึ้นเนาะทุกคนเนาะ แบบบ่ต้องมีคนขโมย บ่ต้องมีอันนั้น แฮ่งสิคักเนาะทุกคนเนาะ แต่มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ ทุกๆ ประเทศ ทุกๆ บ่อน ทุกๆ ที่ที่มีคนก็ย่อมมีคนดีแล้วก็คนบ่ดีนำเนาะ แล้วก็คืออยู่ลาวนี่ก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะ บางทีมีคนต่างชาติมากะ คนลาวก็ช่วยเหลือหลาย บางคนที่แบบเจอ แบบ เอิ้นว่าจั่งใด รถเกิดมีปัญหาสิเนาะ หรือว่าบ่ฮู้ที่พักสินะ กะคนลาวเฮาก็ช่วยเหลือตลอดเนาะ เรื่องแบบนี้ก็เห็นตลอดอยู่ลาวอยู่ไทยเนาะทุกคน แล้วก็คลิปที่น้องลี่จะนำมาเสนอในมื้อนี้ก็คือเป็นคลิปที่โด่งดังแฮงในช่วงหนึ่งเนาะ เพราะว่าแบบอ้ายสองคนนี้เพิ่นได้ช่วยไว้สินะเนาะ แล้วแบบคนโลกโซเชียลก็แห่ชื่นชมเนาะ เพราะว่าน้อยที่เฮาจะได้เห็นแบบนี้สินะเนาะทุกคน แต่ว่าเรื่องข่าวดีๆแบบนี้ก็ค่อนข้างว่ามีน้อย แต่ว่าข่าวร้ายนี่มักมีตลอดเนาะ บ่ว่าแต่อยู่ที่ใดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้เงินยาก เงินก็หายาก คนมักฉวยโอกาสก็หลายสินะเนาะทุกคน โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลย ถ้าหากว่าข้อมูลอันใดผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยมาล่วงหน้าเด้อทุกคนเด้อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทางอัพคอมเมนต์ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่น่าประทับใจนะครับ ที่ทางแอดมินอยากจะแชร์ แล้วก็ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ สืบเนื่องมาจาก Channel ที่มีชื่อว่า Paddy Doi นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งแพดดี้เคยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คุณแพดดี้ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางไปทั่วประเทศไทย โดยมอเตอร์ไซค์ Honda Dream คันเก่งของเขานะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาทางคุณแพดดี้ได้ไปเดินทางในภาคใต้มาแล้วนะครับ แต่ว่าการเดินทางก็ได้หยุดลงเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยคุณแพดดี้ได้ไปหยุดพักที่เกาะสมุยนะครับ แล้วก็ยังทำเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับเกาะสมุยหลายวิดีโอเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับ การเดินทางก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งกับ Honda Dream คันเก่งที่มีฉายาว่า Dreamy นะครับ โดยที่เขาได้เดินทางไปจังหวัดชัยนาท แล้วก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานี เหตุการณ์ที่น่าประทับใจก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อรถ Honda Dream ของเขาได้เกิดมีปัญหาไม่สามารถเดินทางต่อได้ และหลังจากนั้นนะครับก็มีคนไทย2คนได้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับแพดดี้นะครับ ซึ่งคุณแพดดี้ถึงกับบอกประมาณว่า คุณก็รู้นี่ว่าที่นี่คือประเทศไทย คนที่คุณไม่รู้จักจะให้ความช่วยเหลือกับคุณ เพราะว่าพวกเขาน่ารักมาก และนอกเหนือจากนั้นนะครับ พี่ผู้ชายทั้งสองคนยังช่วยแบกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะพาแพดดี้ไปอู่ซ่อมรถอีกด้วย ซึ่งถ้าแอดมินเข้าใจไม่ผิดนะครับ เขายังให้ยืมรถมอเตอร์ไซค์นะครับในช่วง 2 วันที่ Honda Dream กำลังซ่อมอยู่อีกด้วย ซึ่งคงต้องบอกว่าความมีน้ำใจของพี่ผู้ชายทั้งสองคนนี้นะครับ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมวิดีโอเป็นจำนวนมาก ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ชาวต่างชาติหลงรักเมืองไทย หลงรักวัฒนธรรมไทย แล้วก็ยังทำให้พวกเขาเหล่านั้นมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ รวมถึงอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากอย่างที่รู้กันนะครับ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวก็มีชาวต่างชาติได้มาแสดงความคิดเห็น ได้มีการมาพูดถึงความมีน้ำใจของคนไทยนะครับ แล้วก็ความน่ารักของคนไทย ซึ่งเห็นได้จากในคอมเมนต์ซึ่งมีมากกว่า 500 คอมเมนต์เลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวลิงก์ต้นทางทางแอดมินจะแปะไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ เพื่อนๆสามารถตามไปดูกันได้ ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันได้เลยครับ ชาวต่างชาติท่านแรกนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า โอ้เจ้าดรีมมี่ที่น่าสงสาร หวังว่าคุณจะผ่านมันไปได้สำหรับความช่วยเหลือที่ยอดเยี่ยมจากชาวไทย มันดีมากเลยที่ยังมีคนแบบนี้อยู่ในโลก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า วิดีโอนี้แสดงให้เห็นถึงความงามและความน่ามหัศจรรย์ของประเทศไทยและคนไทย พวกเขาใจดีและมีความเมตตาที่บริสุทธิ์ทุกลมหายใจ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ช่างโชคดีเหลือเกิน คุณได้รับความช่วยเหลือจากชายสองคนนั้น นี่เป็นตำนานที่เฉียบขาด และเป็นการโฆษณาที่ยอดเยี่ยมของคนไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า โอ้ รู้สึกสงสารเจ้าดรีมมี่ แต่ว่าคนที่ใจดีที่สุดช่วยเหลือคนคนนั้น น่าทึ่งจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่า ฉันรักในความใจดีของคนไทย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับสำหรับความคิดเห็นนี้สืบเนื่องมาจากในวิดีโอคุณแพดดี้ได้มีการบอกนะครับว่าอยากจะตอบแทนความมีน้ำใจ โดยการให้เงิน 1,000 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีอยู่ในกระเป๋า ซึ่งคุณแพดดี้ยังบอกอีกนะครับว่ามั่นใจได้เลยว่าพวกเขาคงไม่รับเงิน ซึ่งนั่นทำให้ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับคนไทยก็คือพวกเขามีความภาคภูมิใจและมีความใจกว้าง พวกเขาทำเกินกว่าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือคุณ คุณไม่ควรดูหมิ่นพวกเขาแบบนั้นถ้าพวกเขาไม่รับเงินก็จงทำอย่างอื่นให้พวกเขาเถอะได้โปรด ซึ่งก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นนี้นะครับซึ่งได้มาแสดงความคิดเห็นในกรณีเดียวกันโดยเขาบอกว่า หวังว่าดรีมี่ของคุณจะได้รับการซ่อม แต่สำหรับสุภาพบุรุษที่น่ารักทั้งสองคนนี้คุณสามารถซื้อลีโอหรือช้างสักสองกระป๋องพวกเขาจะไม่ปฏิเสธเรื่องนั้น ครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็บอกว่า สวัสดีแพตตี้พวกเขาช่วยคุณและไม่รับเงินจากคุณ บางทีคุณอาจจะใช้เงินสดเพื่อซ่อมรถที่คุณยืมจากพวกเขา อาจจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ได้มันจะเป็นการตอบแทนพวกเขา เรามาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็ได้มา แสดงความคิดเห็นแนะนำคุณแพตตี้นะครับเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยนะครับโดยเขาบอกว่า ฉันคิดว่ามันอันตรายนะสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยมอเตอร์ไซค์110 ซีซี มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสิ่งนั้นถึงแม้ว่ามันยังใหม่อยู่ก็ตาม ผมคิดว่าอย่างน้อยควรจะมีรถ150 ซีซีหรือมากกว่านั้น ผมรู้ว่าคุณผูกพันกับดรีมี่อย่างไรก็ตามความปลอดภัยต้องมาก่อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า นี่แหละคือความเอื้ออาทรของคนไทยแบบแท้ๆซึ่งนั่นมันสวยงามมาก ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณี ที่คุณแพตตี้จะตอบแทนอีกเช่นเดิมนะครับโดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า พวกเขาอาจจะต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่ให้คุณ คุณอาจจะตอบแทนเขาด้วยจอห์นนี่วอลเกอร์ให้ผู้ชายสองคนนั้นเพราะว่าพวกเขาทุ่มเทมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า เป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกครั้งที่ได้เห็นผู้คนที่ไม่รู้จักหยุดเพื่อช่วยเหลือคุณ นี่คือความงดงามของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ เขาบอกว่านี่คือสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดที่รถของคุณจะเสีย ทิวทัศน์ที่สวยงามและผู้คนที่ช่วยเหลือคุณ มันคือสวรรค์เลยใช่ไหม เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลย ท่านนี้เขาบอกว่านี่มันดีมากเลยที่ได้ดูวิดีโออะไรสวยๆแบบนี้ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในประเทศไทย สำหรับความยอดเยี่ยมของคนไทยนั้นเป็นที่รู้จักกันดี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็บอกว่า คุณสามารถ ติดเครื่องยนต์ใหม่ได้ในราคาถูก ซึ่งน่าจะไม่เกิน 1,500 บาท ลองมองหาไฟ Honda หรือร้านมอเตอร์ไซค์ที่มีป้าย Castrol อยู่ด้านนอก ฉันชอบที่คุณได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรักประเทศไทย ฉันอาศัยอยู่ที่นั่นมา 15 ปีแล้ว และฉันขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เสมอ ฉันเคยได้รับความช่วยเหลือแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า คนไทยมีความเสียสละมาก เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถพูดได้เลยนะแพตตี้ว่าคนไทยน่าทึ่งจริงๆ พูดแล้วฉันน้ำตาจะไหล ในช่วง 5 ปีที่ฉันอาศัยอยู่ที่นั่น ฉันรู้สึกทึ่งกับชีวิตประจำวันของคนไทยมาตลอด ตอนนี้ฉันกลับมาตะวันตก แล้วมันแทบจะตรงข้ามกันไปทั้งหมด ส่วนใหญ่ไม่มีความแยแสซึ่งกันและกันในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามวิดีโอนี้ยอดเยี่ยม และแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปประเทศไทยอันเป็นที่รักของฉัน ครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า นั่นคือเหตุผลที่ฉันรักและคิดถึงประเทศไทยมาก ฉันคิดถึงทุกๆคนและวัฒนธรรมที่นั่นจริงๆ
ก็ได้จบกันไปแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าคลิป ที่น้องลี่นำมาเสนอในวันนี้เนาะคลิปยังบ่ทันได้จบเทื่อเด้อเนาะถ้าหากท่านใดอยากเบิ่งคลิปเต็มกะหรือว่าเบิ่งคลิปต้นฉบับก็สามารถกดลิงก์ได้เลยเดี๋ยวน้องลี่ทิมลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อเนาะกะหลังจากที่ได้เบิ่งก็รู้สึกว่าชื่นใจเนาะทุกคนเนาะแบบตื้นตันใจแทนสินะถ้าแบบ ถ้าสมมุติว่ารถเฮาเกิดปัญหานี่นะบ่ว่าจะเป็นคนต่างชาตินำกันเองหรือว่าเป็นคน แบบสมมุติน้องลี่ไปเที่ยวไทยสินะแล้วมีคนถ้าน้องลี่เกิดปัญหาสินะแล้วมีคนไทยมาช่วยนี่เฮาสิดีใจแฮง เนาะทุกคนเนาะบ่ว่าถ้าคนลาวมาคนลาวคือกันมาช่วย ก็ดีใจคือกันเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเฮาแบบเฮาเกิดปัญหาอันใดละมีคนมาช่วยนี่ตั้งดีใจนะทุกคนเนาะ FC ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเนาะทุกคน แล้วก็แบบถ้าสมมุติเฮาไปต่างประเทศสินะ ซึ่งเฮายังบ่ทันได้ฮู้วัฒนธรรมของเพิ่นแท้ ยังบ่ได้ฮู้วิถีชีวิตการเป็นอยู่ ซึ่งต่างจากบ่อนเฮาอยู่สินะ แล้วเฮาไปแล้วแบบเกิดปัญหาสิ ถ้ามีคนมาช่วยนี่ โอ้ย บ่จักคำสิขอบใจเลยเนาะทุกคน แล้วก็ถือว่าโชคดีไป ถ้าผู้ใดเจอคนที่มาช่วยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากบ่มีคนมาช่วยก็ถือว่าช่วงนั้นก็อาจจะเป็นข่าวฮ้ายเนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าหากพี่ๆ FC ของน้องลี่มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้เลยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็จะขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเนาะ โอเค ถ้าหากผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปอันใดก็ส่งลิงก์มาใต้คอมเมนต์เลย ถ้าหากคลิปใดคลิปนั้นๆ ที่พี่ๆ FC ส่งมา น้องลี่สามารถนำมา reaction ได้ น้องลี่ก็จะนำมา reaction มานำเสนอให้พี่ๆ FC ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเลย บ๊ายบาย